สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนสมองสุวรรณคือเก่านะครับเด้อมื้อนี้กินข้าวกับลูกกับหลานครับครอบครัวพี่น้องมา แกงจืดผัดแตงแล้วก็มียำเห็ดหูหนูนะครับยำเห็ดหูหนูใส่วุ้นเส้นมาพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆนะครับ ให้ลูกกับหลานกินข้าวแลงครับมื้อนี้ก็ได้ นะครับแซ่บๆน้ำกันรส บ่ได้ทายไก่ให้พี่น้องเห็นหรอกเอาซ้ำนี่ละ อืม แซ่บคือเก่า อืมแซ่บ ยำแซ่บเลยยำ เอาไหมลูก
อืม
กินน้ำกัน อืม อาหารหลายอย่างเลยเนี่ย <laughs> ต้องเก็บกับว่าเขาจอ
อร่อย
ข้าวกับว่าเขาจอมือ ให้พ่อเขาจอผู้เดียว ลูกกับหลานกับครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับเด้อนะครับขอบคุณหลายๆสมองสุวรรณนั่นแหละ น้ำอยู่ไปเด้อลูกไปน้ำ ชุดติ๊กหน่อยนะ อืม ยำเห็ดหนูมันยำปืดๆดีดี อืม อืมเอาสูตรให้น้องกิ๊บ <laughs> หลายอย่างนะครับเอาเอาเอาอย่างร้านหน่อยเยอะก็เถอะ มันพี่น้องเดี๋ยวว่าเห็นน้ำ อืมอืม พอดีว่าสูตรมาถ้าทั้งเก็บของบ่แม่นนี่พี่น้องเราอยากให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับ
แม่ไปเอามากันนะ
อืมไปเอาน้ำกันลูกไป อืมหลานอยู่สองคนพอได้เว้าได้ จมแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปกินไปกินน้ำ
บ่มีหลานก็จักสิอยู่กับไผ แล้วไปลูกมาเด้อ
ไปเสร็จแล้ว
ยำอร่อยมากเลย
อืมอร่อยป่ะลูก
ใช่อร่อยมาก
ยังอร่อยอ่ะ
น่าจะกินหลายๆ
แต่กินน้ำน้ำน้ำซอส
มันบ่กินนั้นพ่อจะกินมัดนี้จานเนาะ อืม ผัดอันนี้ก็แซ่บ
มันจะเป็นโคกโคกนะแม่
อันนี้ผัดแตงกวาอ่อนๆครับพี่น้อง
มันจะเป็นโคกโคกหนูไม่ล้างแก้ว
ผัดแตงกวาอ่อนๆ
หนูไม่เคยล้างแก้วมันจะเป็นรสโคก
ๆน่าอร่อยมากเลยเห็ดหูหนู
อืม
หนูชอบเห็ดหูหนูมาก
แซ่บเนาะ เราไปกินลูก
พ่อชอบเห็ดหูหนูไหม
มักอยู่ ชอบอยู่
มันยำปึ๊ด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 ดี
อืม
มันเคี้ยวเพลิน
น้องกิ๊บเป็นจังไดลูก อืมคำไงเพิ่น ยำขาดบ่ฮ้อนบ่ ฮ้อน อืม
เหลืองเลย
มุมเก่าพี่น้อง เก่าหรือมุมเก่า แล้วว่าจะย่ำ ย่ำนึกมากันนะมันแค่ว่าแสบมัน
อร่อยมาก
ต้องหันแต่พ่อกับซี่มันก็แสบวิธีนะ แต่ว่าวุ้นเส้นนี่นี่ย่ำใส่วุ้นเส้นนี่จ้ะ
หนูยำถึงบอกพี่โคตรเผ็ดเลยเมื่อกี้
<laughs> หมากเผ็ดน้ำเผ็ดเหรอลูก จะกินหมากเผ็ด เคี่ยวออกหมากเผ็ดเคี่ยวออก ยำหมากเผ็ดมันก็เผ็ดดิ ฮะแซ่บๆครับ
ใช่ไหม
อ้าว
อืม
คุณจ้า
ทำหนูเป็นพุดดิ้ง
อืม บางคลิปก็ยังเป็นหวัดอยู่วันเศร้านะครับ
เธอจะโดนโดนนะ
อืม แก้วไข้แน่แล้วจิบวันเศร้าอยู่
จมูกหนูหายแล้ว
เรียนอันน้ำ <laughs> เป็นหวัดก็เศร้าเป็ด
แล้วมันนี้ไม่ได้หรือ
มันจะเปลี่ยนหลอดมาอยู่หลอดแบนแป๊ะๆเลย
หนูชอบกินเค้ก
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ยายแหวงน้ำเด้อครับ ไม่กินข้าวกับลูกกับหลานกับครอบครัวพนักซ้ำนี่เอาไว้คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่นะครับสวัสดีทุกคนครับ